อ่ะต่อกันนะครับลำนี้เบรกไว้ก่อนกองไว้ตรงนี้นะครับจะไม่ยุ่ง ผมจะเคลียร์แล้วมาวางวางวางไว้ตรงนี้ ลำนี้รอให้เจ้าตัวเขาไปคุยกันก่อน เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไงต่อ ถ้าจะเก็บลงเดี๋ยวมีประเด็นอีกเอากองไว้บนโต๊ะเนี่ย ขออนุญาต จัด ลำอื่นก่อนนะครับเนื่องจากว่าลำอื่นก็รอคิวอยู่เหมือนกัน เฮ้ยมีที่อยู่ครบหมดทุกอันแล้ว
ตอนนี้ครบครับ
โอเค อ่ะมีโทรเลขมาครับลุงนึกครับร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับลุง มีครับผมเข้ามาเลย
เออ เนี่ยลุงแกนี่วะลุงแกรู้งานวะ
อือฮึ เอ้าแล้วเมื่อกี้โทรศัพท์ทำไมมันไม่ดังวะ แล้วทำไมตอนลุงโทรมามันดังวะ งงเนี่ย
อะไรก็เกิดขึ้นได้พ่อ
ตอนที่ตอนแรกที่พ่อบอกว่าทำไมทำไมโทรศัพท์โทรมาแล้วมันไม่ดัง แต่พอลุงโทรมาแล้วมันดังเฉยเลย
ก็งงกับมันนะ
เออ
เอา
เอาเหอะไหม อ๋อสีส้มสีส้มของพี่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 เดี๋ยวนะผมไปตามล่ากันนะขออนุญาตดูในแชทกันนะครับ ผมผมจะงงๆเนี้ยถ้าสมมติว่าไม่เขียนอะไรมา ตัวนี้แล้วตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย ตัวนี้มาจากพี่วัชรพลนะครับพี่วัชรพลมาจากจังหวัดจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม สุราษฎร์ธานีนะครับ ผมขออนุญาตดู ก่อนว่าของพี่แกคืออาการไหน ชึบ สังเกตนะครับสีดำฝั่งนี้นะสีส้มฝั่งนี้นะครับไม่เกี่ยวกันนะครับสีดำก็คืออุ้ยสีดำคือรอ confirm จากเจ้าตัวคือคือเจ้าของโดรนนะครับ ส่วนสีส้ม สีส้มผมดูก่อนว่าเกิดจากอะไรแล้วเป็นอะไรมา ถอดแบตก่อนนะครับ step แรก สีส้มพี่วัชรพลตืดตืด ถ้าไม่เขียนข้อมูลใส่กระดาษมาผมก็จะมีปัญหาในการตามล่าข้อมูลนิดนึงครับผม มันเยอะนะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่น้อยเยอะเหมือนกันมันเยอะเหมือนกันในแชทก็เยอะ
เยอะเหมือนกัน ไล่ตอบกันไม่หมด
อ๋อใครที่ถามผมมาแล้วผมไม่ตอบนะครับอย่างงอนนะมันเยอะ
มันเยอะฮะทั้งหน้าร้านทั้งออนไลน์
ผม ผมไม่ได้แบบ ไม่ ไม่ใช่เลือกตอบนะครับ ผมมองว่าผมตอบใครแล้วแบบจบนะครับ ถ้าถ้าใครยังไม่จบผมก็จะยังไม่ตอบนะครับ เพราะว่า เอ่อ
One Man Army
บางบางทีมันก็มันมันมันคือปัญหาเนาะมันก็ค่อนข้างตอบยากเหมือนกันนะครับ เราต้องมานั่งไล่เคลียร์โอเคปึ๊บปึ๊บโอเคไม่ตัวนี้เก้าศูนย์แปด ตามหาก่อนนะของพี่วัชรพลวัชรพล ลำไหนหว่า อันนี้ของพี่อนุรักษ์พี่อนุรักษ์ส่งลำไหนอ๋อพี่อนุรักษ์ส่งมาถาม พี่วัชรพลคือ โอเคเจอตัวละ เห็นคลิปละเติบปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแล้วครับ อ่า นี่ มอเตอร์หลังซ้ายไหมโอเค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 ครับผม รับทราบของพี่
โอ้ลุงมาละ
มอเตอร์หลังซ้าย จัดกันไปโทรศัพท์วางนี่ รีโมทวางนี่
เอาอันนี้ให้ลุงนะ ตีกองครับลุง นั่นแหละครับกองตรงนั้นเลย ไม่มี ที โอ ดี แล้วพอ
ไม่มีสวัสดีครับผม
สี่สิบ แบงค์ยี่สิบพวันหมดตูดแล้วนะ
น่าสงสารพ่อว่ะ
เออสงสารโคตร
ไม่ได้ไงมันไม่น่าไหม้ผมว่าสายมันน่าจะหลุดอ่ะเดี๋ยวผมเปิดดูให้ก่อนนะ หลังซ้ายเท่าที่ดูก็คือหลังซ้ายนะครับหลังซ้ายคือตัวนี้ไม่ทำงาน ผมว่าสายหลุดอ่ะ เพราะปกติแล้ว โอกาสที่มันจะไหม้อ่ะยากมาก <laughs> โอเค speed นะครับ ตัว speed มันไปนะครับผม ส่งกลับมาโอเคครับผมตามนั้นส่งกลับนะ อ่ะของลำนี้นะครับส่งกลับ เดี๋ยวเคลียร์ลำนี้ก่อนคำลำนี้ค่อยว่ากันผมขออนุญาตเคลียร์ลำนี้ก่อน ลำที่ผมจะได้ตังค์ก่อน สี ส้ม
ส้มอีกแล้วเหรอ
สีส้ม สี ขาสีสีส้มขาสี
เอ้ย เดี๋ยวนะ
อะไร
เพิ่งรู้ว่าไอ้กล่องนี้มัน
เธอเป็นคนเล่นเองทำเอง
มันยัดพลาสติกสองอันนั่นเอง
ก็นั่นแหละ มิทราบ พี่มีเป็นคนจัดการเองพ่อไม่เขียวอยู่แล้ว
อันนี้ไม่รู้ยัดมาสองชั้นก็ดีแล้ว
อืม
จะได้ไม่แตกง่าย
อือฮึ เราไม่เขียวอยู่แล้ว อืม มันล็อก กิมบอลไม่ยอมทำงาน รอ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  อ่ะมาแล้วมาแล้วกิมบอลคืนชีพแล้ว โอเค มาแล้ว ต่อกล้องไฟไฟ อ่าฟึบ โอเคใช้งานได้นะครับ โอเค เคลียร์ ปรับกล้องก้มเงยโอเคได้นะครับ เอ่อของพี่ พี่อะไรนะพี่ธวัชชัยปะ พี่ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมวัชรพลโอเคของพี่วัชรพลเสร็จละก็เดี๋ยวลองบินนะครับทดสอบบินดูนะครับ เดี๋ยวทดสอบ จี พี เอส แล้วก็ลองบินดูก็ส่งกลับได้นะครับพี่ ดู โอเค เคลียร์ ทดสอบ จี พี เอส แล้วก็ลองบินนะครับ จิมบอลใช้งานได้ปกตินะครับ ของพี่วัชรพลนะ ก็มีส่งมาก็คือมาเปลี่ยนขาหลังนะครับ ขาหลังก็คือขาข้างนี้นะครับ นี่ขาหลังนะครับ ส่วนลำดำเดี๋ยวผมประกอบกลับให้สรุปแล้วก็คืออ่าไม่ได้ซ่อมนะครับ เนื่องจากว่าน่าจะตกลงกันแล้วล่ะ ระหว่างคนซื้อคนขายเนาะโอเคลำนี้จบแล้วครับ เดี๋ยวลำนี้ว่านอีกทีหนึ่งเดี๋ยวลำดำต่อโอเคครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ